อันนี้หน้าสำนักงาน ถ้าคุณขับรถเข้ามาเนี่ย มันก็จะเข้ามาเนี่ย มาที่สำนักงาน มองเห็นป้ายชัด ถ้าสังเกตให้ดีนะ ข้างบนเนี่ย เขียนสำนักงานเนี่ย ข้างล่างด้านขวาเนี่ย ผมจะขยายให้ดูชัด เราจะเขียนแปะไว้เลยว่าไม่ยึดเงินทุกกรณี ไม่ยึดเงินทุกกรณี หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้าคุณมาจองวันนี้ แล้วพรุ่งนี้คุณมาขอคืน บอกผมได้ที่อื่น ผมติดธุระ ผมอะไรก็แล้วแต่นะ ผมไม่ยึดคืนหมด ไม่เอา แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะให้ยื่นกู้ก่อน ถ้ายื่นกู้ไม่ผ่าน เขาถึงจะคืนเงิน แต่ถ้าผ่านแล้วคุณไม่เอา เขายึด แต่ผมเนี่ย กู้ผ่านไม่ผ่าน คุณไม่อยากได้ ผมก็ไม่ยึด ผมคืนหมด ซึ่งผมว่าที่อื่นยังไม่มีนะ แล้วก็ไอ้การไม่ยึดเงิน ไม่ใช่ผมเพิ่งมาทำโครงการนี้นะ ผมทำมาตั้งแต่สมัย เริ่มใหม่ๆ ตั้งแต่สมัยห้วยขวางที่ซอยสธนิน อันนี้ซอย2นี่ซอยในหมู่บ้านซอย2ในซอยสธนินอ่ะ เดี๋ยวคุยไปเรื่อยนะ ผมก็จะเดินดูโครงการเนี่ยซอย2ซอยสธนินเนี่ยประมาณ35 ปีได้ไหมสมัยนั้นผมก็ไม่ยึดนะ เพราะว่าผมถือว่าการยึดเงินนะ ในส่วนตัวนะ แต่ถามว่าเดี๋ยวพูดถึงว่า ในกฎหมายสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยเขาให้ยึดได้นะ คือในข้อกฎหมายเนี่ยเรายึดได้ไม่ผิด เพราะว่าลูกค้าเป็นคนผิดสัญญา แต่ผมเนี่ย มาคิดนะ เงิน 5,000 10,000เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการเนี่ย ถามว่าเงินเยอะไหม กับผู้ประกอบการลงทุนเป็น10 10 ล้านเนี่ย ผมว่าไม่เยอะนะ แต่สำหรับคนที่อยากได้บ้าน ผมว่าเงินนี้เป็นเงินเยอะ คุณจะไปยึดเขาเนี่ย ก็ต้องทำให้เขาเดือดร้อน ยึดมากยึดน้อย มันก็เดือดร้อนอยู่ดี ใช่ คุณยึดได้คุณไม่ผิดหรอก ไม่มีใครว่า แต่คุณต้องมีความยุติธรรมมีคุณธรรมนะ อันนี้ผมพูดถึงตัวผมเองนะ การค้าเนี่ย คือทุกคนเนี่ย ชอบที่จะเอาเปรียบ แต่คุณอย่าไปคิดว่าลูกค้าทุกคนเขาจะโง่นะ ไม่มีใครโง่ เนี่ยคุณยึดไปเขาก็เดือดร้อนเพียงแต่เขาพูดไม่ออกเพราะเขาทำอะไรไม่ได้ถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยผมขอเสนอนะอันนี้เป็นส่วนตัวคุณอย่าไปยึดกันเลย นะถ้าคุณสร้างดีนะ เดี๋ยวเขาก็มาอยู่เองอ่ะ